4-5 โมงเนี่ยผมต้องออกไปส่งกลับมาประมาณ1 ทุ่มทุกวัน3 ล้าน5 ล้านนะค่าอาหารนะ จริงๆผมทำงานทุกวันแหละแต่ผมไม่ได้โพสต์ถ้าผมโพสต์นะเต็มหน้าฟีดชาวบ้านเขาหมดอะ เพิ่งไปกู้มา20 ล้าน
บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่แชมป์เลือกใช้ แรงจริง ทนจริง แรงดีไม่มีตกต้อง IMAX บล็อกไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านแรงบิด 400 นิวตันกำลังไฟ 20 โวลต์ 4 แอมป์
ก่อนที่จะไปพบกับ EP นี้ครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของผมครับ IMAX Power 2 ซึ่งวันนี้ IMAX Power 2 ขออนุญาตนำเสนอตัวนี้ครับ ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายขอย้ำว่าไร้สายนะจ๊ะนี่เราขออนุญาตแกะดูนิดนึง นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่น้องๆหลายคนถามหากันมาพอสมควรนี่เป็นปืนแบบนี้เลย นี่ นะครับและนี่ก็เป็นที่ใส่น้ำยาอยู่ตรงนี้นะครับส่วนหัวให้มาตั้งหลายหัวเลยหัวยาวสายยางที่จะต่อเข้ากับถังอะไรก็ได้หรือว่า ก๊อกน้ำมีตัวกรองให้ด้วยนะเลือกฉีดได้เลยกับแรงดันน้ำต่างๆแน่นอนครับว่ารถแต่ละอย่างเนี่ยพื้นที่ไม่เหมือนกันนี่ใช้หัวตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นนี่ที่ใส่กระบอก น้ำยาฝากไว้ด้วยครับกับปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ไม่ต้องเสียบปลั๊กมีแบตเตอรี่ฉีดได้เลยนะ IMAX Power 2 ครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านครับหลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ยเราได้มานั่งสัมภาษณ์ที่ โกดังใหม่ของเสี่ยยู8ริ้วนะครับเราทิ้งท้ายด้วยว่า รวยแล้วไม่ต้องทำงานนะ EP นี้ครับอยากจะให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้เห็นชีวิตประจำวันของเสี่ยยู8ริ้วว่าวันวันหนึ่งเนี่ยกว่าเขาจะได้ตังค์แต่ละบาทเนี่ยเขาทำอะไรมั่งแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงฉะเชิงเทรา8ริ้วแล้วกับนี่ครับมะปางจากต้นเลยช่างคูณราชาท่อข้างฝากมาให้เสี่ยยูแล้วก็ฝากคำคมคู่บ้านคู่เมือง8ริ้วมาด้วยเรามาถึงหน้าซอยแล้วแต่ว่ายังไม่เจอเจ้าของฟาร์มนะเดี๋ยวขออนุญาตโทรก่อนโทรให้ออกมารับก่อนโทรเลย ฮัลโหล
ว่าไงพี่
อยู่ไหนอ่ะ
ออกมาจะถึงแล้ว รอแป๊บนึง
เนี่ยอยู่หน้าทางเข้าออกมารับหน่อย
โอเคพี่ ครับครับครับ
เรียบร้อยกำลังออกมาแล้วถ้าเห็นใจในความร้อนของผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง IMAX Power 2 ด้วยกับ EP นี้ครับบุกฟาร์มอภิชาติหรือว่าบุกฟาร์มเสี่ยยู8ริ้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว มึงอย่าบอกนะ ว่ามึงจะให้กูนั่งรถแบบนี้เข้าไป โอ้โห หมดมาดความเป็นเสี่ยหมด โอ้โห
พี่สวัสดี
ขอบคุณนะครับเสื้อคอลเลกชันใหม่จากเสี่ยยูด้วยส่งมาให้เราใส่ก่อนที่จะเปิดรายการนะโอ้เสี่ยยูสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อันนี้เป็นของฝาก
จาก
จากช่างคูณ นะ
ขอบคุณช่างคุณนะครับ ราชาข้ออ้าง
นะนี่ ก่อนที่มาถึงทำอะไรอยู่เนี่ย
เพิ่งจะไปทำยาไก่กลับมามือยังเขียวอยู่เลย
อ๋อโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วอากาศแบบนี้เดี๋ยวเราจะให้ยูแปดริ้วเนี่ยพาไปดูว่าชีวิตแต่ละวันของยูแปดริ้วเนี่ยกว่าจะมีทุกวันนี้กว่าจะได้เงินแต่ละบาทกว่าจะขายไข่ได้เนี่ยกรรมวิธีในขั้นตอนในการทำเนี่ยมันเป็นยังไง
บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่แชมป์เลือกใช้ แรงจริง ทนจริง แรงดีไม่มีตกต้อง IMAX บล็อกไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านแรงบิด 400 นิวตันกำลังไฟ 20 โวลต์ 4 แอมป์
ไป ขออนุญาตซ้อนท้ายได้ไหมโอ้โห
จะบอกให้โคตรร้อนอ่ะ
ไม่ใช่ บอกไปไหนอะ
ลูกน้องใช้
โอ้โหเอา
ร้อนตูดอ่ะร้อนไหม
โอ้โห เอาไป จะตกรถไหมเนี่ย เอาฝากไปด้วยนะเสื้อคอลเลคชันใหม่นะ
อยากดูอะไรก่อนอยากดูอะไรก่อน
ก็ตั้งแต่เริ่มเลยตื่นมา อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่มาสัมภาษณ์ EP แล้วคืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้เลยพี่
โอ้ใหญ่โตมากอ่ะ ก็คือจะโกอินเตอร์แล้วว่างั้น อันนี้ก็ของคุณไหม
ใช่
อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรโรงเรือนเหรอ
ใช่โรงเรือนเลี้ยงไก่พี่
โอ้ มีประมาณกี่ตัวเคยนับไหม
200,000 กว่า 200,000 อ่ะ
200,000 ตัว
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริงจะโกหกทำไม อันนี้มันแค่เศษเสี้ยวเศษ1/4ของธุรกิจที่ผมมี
หรอ
มันมีฟาร์ม2ฟาร์ม3อีก
แล้วเข้ามาเนี่ยซ้ายขวาเนี่ย อันนี้เป็นบ้านใคร
อันนี้ญาติ
ญาติ
ฝั่งนี้เป็นของผมหมดเลย
เนี่ยนะที่เป็นโรงไก่เนี่ยนะ
ใช่ ใช่
เริ่มจุดแรกกันเลยครับเสี่ยยู
นี่เข้าไปดูเล้าไก่ก่อนเลยไหมจุดแรก
นี่เหรอ
ใช่
อันนี้คือเขาเรียกว่าจุดเพาะพันธุ์เหรอ
ไม่ใช่เพราะจุดเลี้ยงแล้วจุดทำผลผลิตให้ผลผลิตแล้วพี่ให้ผลผลิตแล้ว
โหใหญ่มากอ่ะเข้าไปได้ใช่ไหม
เข้าได้
อันนี้เขาเรียกไก่อะไรอ่ะ
ไก่ไข่
ไก่ไข่เราเอาไก่ชนมาทำอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้มันก็เช้ามาต้องให้ยาเมื่อเช้าเนี่ยไปหยดตามาจะหยดที่ฟาร์มนู้น
ให้ยาคือให้ยังไงอ่ะ
ก็หยดตาทีเดียวตัวเลยพี่ให้ลูกน้องเดินหยดเราต้องคอยผสมยาให้ลูกน้อง
หยดตาทำไมอ่ะ
ป้องกันนิวคาสเซิลมันเป็นโรคโรคหนึ่งถ้าเวลามันเข้ามาแล้วไข่มันจะหดไก่จะตายต้องให้ยามัน
อ๋อผมนึกว่าหยดยาใส่ปากไม่ใช่
ใส่ลูกตาใส่ปากก็ได้ใส่ลูกตาก็ได้มันก็ลงคอเหมือนกันพี่
ใส่ลูกตา เอาเหรอ
ใช่
เนี่ยนะ
มันจะเดือนหนึ่งทำหนึ่งครั้งงานยากๆอะผมทำงานง่ายๆผมไม่ค่อยได้ทำหรอก
ถ้าเป็นงานเฉพาะจุดเนี่ยเราจะต้องทำเองถ้าเป็นงานที่ใส่ใจรายละเอียดเหรอ
ใช่ แต่ผมทำเป็นหมด แต่ผมทำเป็นทุกอย่าง
ก็อยู่กับไก่มาตั้งแต่เด็กนะ
ใช่กลางวันเนี่ยถ้าว่างเนี่ยต้องออกมาดูว่าลูกน้องเนี่ยมันน้ำมีหรือเปล่าอาหารมีหรือเปล่าหลักๆคือน้ำต้องมีเพราะว่าอากาศมันร้อนใช่ไหมพี่
น้ำก็คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่น้ำในรางเนี่ยว่ามีหรือเปล่า
แล้วที่เห็นพัดลมตัวใหญ่ๆนี่คือ
ระบายความร้อนเนี่ยมันร้อนหน้าร้อน
ก็คือเราก็ไม่ต้องเอาน้ำขึ้นมาโรยข้างบน
ไม่ต้องพี่ถ้าน้ำขึ้นร้อยวนหลังคาผุหมดอันนี้มีพัดลมระบายความร้อนในเล้าแต่ผมกำลังจะสร้างเล้าใหม่แล้วไปเล้าแอร์แล้ว
อ๋อ แล้ว จริงไหมเนี่ย
จริง
ให้ไก่อยู่ห้องแอร์เนี่ยนะ
แอร์เลย
เอาแล้วพวก
จะสร้างโรงคัดไข่ก่อน
กลิ่นพวกอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเข้ามามันก็
ไม่ แรง ไม่แรง
รู้สึกก็กลิ่น
แต่มันก็จะไม่แรงอ่ะพี่
อาหารน่ะ
ผสมเองนู่นเดี๋ยวพาไปดู
เนี่ยเหรอ
ใช่ผสมเอง ผมส่งทุกวันไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมส่งอาหารไก่ไง
ต้องผสม อันนี้พอไข่แล้วไข่มันจะออกมาทางไหนอะถ้ามันไข่
หน้าตะแกรงเลยพี่มันจะร่วงมาอยู่หน้าตะแกรง
อ๋อแล้วนี่มีไหมหรือว่าเขาเก็บ
ไม่มีเขาเก็บแล้วนี่มันถ้ามันไข่ออกมาปุ๊บอะไข่ปุ๊บเนี่ยมันจะร่วงออกมาอย่างนี้เลยพี่มันจะร่วงออกมาข้างหน้าเนี่ย
อ๋อแบบนี้เลย
ใช่
แล้วเราก็เก็บ
ใช่
มาใส่
ถูกต้อง
แสดงว่าเราก็ต้องมีแผงแบบนี้คอยสแปร์ไว้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
พอได้ไข่ปุ๊บแบบนี้ไปไหนต่อ
เข้าโรงคัดเดี๋ยวผมพาไปดูวันนั้นถังอาหารไก่พังผมยังซ่อมถังอาหารไก่ก่อนที่จะไปทริปเวฟอะ
อันนี้คืออะไรนะ
ที่ผสมอาหาร
โหเขาเข้าไปดูหน่อย ว่าเสี่ยยูใช้สูตรไหนทำให้ไข่มันออกได้แบบ
โอ้ยสูตรแม่งเยอะมากพี่ต้องใช้นู่นนี่นั่นเนี่ยตอน้เย็นนะผมต้องไปส่งที่ฟาร์ม2ฟาร์ม3ที่ผมบอกอะต้องทำงานทุกวัน
โอ อันนี้คือผสมเสร็จแล้ว
นั่นแหละอันนี้แหละที่ผมส่งมาตั้งแต่เด็กๆอะที่ผมบอกว่าผมกลับจากโรงเรียนมาผมต้องมาส่งอาหารเนี่ยลูกน้องก็ยกขึ้นแต่ผมก็ขับรถอย่างเดียวนะแต่มันก็คือว่าใช้เวลาในการไปอะแล้วก็ไปส่งทีละล้าวทีละล้าวเนี่ย
มันเริ่มไม่ง่ายแล้วดิ ที่คิดว่าโอ้มีแค่ไก่
นี่พี่มาดูสูตรอาหาร
แล้วก็รอไข่แล้วก็ขาย
ไม่ได้ดิ มันต้องให้ยาโรคป้องกันโรคนู่นนี่นั่น เนี่ยอันเนี้ยผม 4-5 โมงเนี่ยผมต้องออกไปส่งกลับมาประมาณ1 ทุ่มทุกวันนี่ดูสูตรอาหารดิเนี่ยข้าวโพดลำกากถั่วเหลืองหมูป่น P21 หินเกลือหมูป่นหมูป่น
หมูป่น หมูที่เรากินเนี่ยนะ
หมูป่นอ่ะมันเป็นแบบเศษหมูอ่ะหมูป่นแล้วก็ฟีมิกอะไรพวกเนี้ยมันเป็นยา
ข้าวโพด10 ลูก 60 โลั
จ บเชื้อรา
ลำ 3 ลูก
อันนี้สูตร2 ตันนะ
2 ตัน
สูตร2ตันเนี่ยถังใบใหญ่เนี่ย
ไม่ใช่แล้วคุณเอาไปใส่ยังไงอะ
นี่ใส่ข้างล่างมันดูดขึ้นมาเองพี่
เอาโถคุณโง่
นี่ใส่ข้างล่างเนี่ยมันดูดขึ้นมาเอง
ก็คือต้องเสียยูก็ต้องสแปร์ของ
ต้องเป็นอ่ะ
วัตถุดิบไว้อย่างนี้
ใช่โอ้เดือนหนึ่ง3 ล้าน5 ล้านนะค่าอาหารน่ะ
ฮะ
จริง
กินหรูกูเดือนหนึ่ง3 ล้าน 5 ล้าน
ๆถูกต้อง
แต่ถ้าเปรียบเทียบปริมาณไก่ 200,000 ตัวก็
มันเยอะพี่
โอเคนะ
ใช่พี่ เดี๋ยวพาไปดูโรงคัดไข่ต่อมา
ก็ไปด้วยรถคันเดิมเนี่ยนะ
ใช่
นี่มันเวฟไฟเลี้ยวบังลมเลยนะ
โอ้โหสมัยยังไม่ฮิตเลยผมเอามาพ่วงข้างดิ ตอนนี้ฮิตแล้วแม่งเสียดายชิบหาย
ปั้นไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม้ฟ้าด้วย
เอา
ติดหรือเปล่าตอนเนี้ย เฮ้ย
ไม่ใช่บอกนะว่าต้องเดินเอาดีๆเอ้ยติด โอ้ร้อนอีกแล้วกู โอ้ใจเย็นใจเย็น
บอกเอกหน้าทอง
นะ ฝากถึงน้าเอกด้วยนะถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็
เงี้ย เฮียเบาะ
นะ
รถนี่แม่งพังว่ะ
ส่งบอลไฟเลี้ยวบังลมมาให้เสี่ยยูหน่อย <laughs> โอ้นี่อาณาจักรคุณเลยเนี่ยใหญ่มากเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้คุณมีที่ผสมอาหารหลายตัวเลย
อันนี้มันเป็นตัวสต็อกอาหารมากกว่า
อ๋อ
เขาเรียกไซโล เราส่งอาหารไก่ผมนี่สองคันนี่
เนี่ยเหรอ
ผมขับทุกวันเลย
สองคันเนี้ยนะ
ใช่ ก็เดี๋ยวเอารถไปขึ้นอาหารแล้วก็เพื่อจะไปแจกจ่ายตามฟาร์ม เอามาดูนี่ก่อนที่จะส่งออกไปเก็บเข้ามาใช่ไหมพี่เมื่อกี้เรา
อันไหนคือ
ให้ยาให้อาหารอันนี้ผลผลิตมาแล้ว
เดี๋ยวพาเข้าไปนะ
ไข่ ผลผลิตมาแล้ว
มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้คัดไซส์ถูกไหม
ถูกต้องนี่ส่งนี่ต้องทำความสะอาดแบบอันนี้คือโรงเรือนเก่าของเรานะไอ้โรงคัดเก่าเราที่มัน
ครับ
ส่งได้แค่ตลาดล่าง
ไม่ใช่แล้วก็ถือคัตเตอร์ไว้ทำไมอ่ะ
ถือคัตเตอร์ไว้แบบทำความสะอาดไงพี่มันต้องทำความสะอาดทุกฟองเลยให้แบบ เกรดส่งห้างส่งอะไรเงี้ยทำความสะอาดเช็ดล้างอันนี้คือเสียไอ้ไข่เสียคัดทิ้งเลย
อ๋อแล้วอันนี้คือเสีย แล้วต้องตอกทิ้งอย่างเงี้ยเลยเหรอหรือว่ามันแตก
ไม่ต้องตอกมันแตกมันเอง
อ๋อโอ้
เราก็ได้ไข่มาเราก็มา ได้ไข่มาเราก็มาคัด
เนี่ยผมอยากรู้ว่าไอ้เบอร์เนี่ยมันคัดยังไง
ไม่สวยแตกเอาออก นี่ไงมาดูดิเครื่อง
อ๋อ และไอ้ที่ทำด้านนอกเดี๋ยวต่อไปพวกนี้ก็ต้องมาอยู่ด้านนอก
ซื้อใหม่แล้วซื้อตัวละเป็นล้านล้าน
อ๋อซื้อใหม่เลย
อันนี้มันแบบ ช้าซื้อใหม่เนี่ยมันจะตกตามช่องเลย ช่องใครช่องมันน้ำหนัก
ก็คือเริ่มมาจากตรงนู้น
ถูกต้องน้ำหนักมันหยุดขึ้นชั่งใช้น้ำหนักชั่ง
ก็ไข่ที่คุณได้มาจากโรงเรือน
ใช่
ก็จะเริ่มจากตรงนู้น
ถูกต้อง
นะแล้วพี่คนนั้นเขาก็จะเป็นคนใส่ลงมาใส่แบบว่าโดยที่ไม่ต้องแยกอะไรเลย
ใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวเครื่องตัวนี้มันก็จะแยกมาเอง
แยกไซส์ส่วนความสะอาดสกปรกเปิดเดี๋ยวคราวนี้จะแยกออกอีกทีหนึ่ง ที่ออกไปมีแต่ของดีแล้วอ่ะ
ส่งไปยังเช้า
ส่งแล้วออกไป2 คันแล้ว
ออกไป2 คันแล้ว
2 คันก็ประมาณ 2,000 กว่าแผงแล้ว
2,000 กว่าแผงแผงหนึ่งมี
300 ฟอง
โอ้โห 2,000 กว่าแผง
ใช่
แผงละ300 ฟอง
ใช่1,000ก็ 30,000แล้วมั้ง
เหรอ
2,000ก็ 60,000แล้วแล้วนี่คันหนึ่งอะยังไม่ได้ออกเลย
เอาแล้วที่วางอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือคัดมาแล้ว
มาแล้วเป็นเบอร์แล้วพี่
อ๋อมันก็จะไหลตามนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ขนาดไซส์เท่ากันใช้น้ำหนักชั่ง
ใช้น้ำหนักจากตัวเครื่องชั่งนั้น
ใช่
ก็จะเป็นมาตรฐานเลย
ใช่
แล้วเบอร์อะไรแพงสุด
เบอร์ 0ดิใหญ่สุด
ไม่ให้เบอร์ตองเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
พอแยกคัดเสร็จก็มาทำความสะอาดตรงนี้
ถูกต้อง
ใช่ไหมเราเห็นแวบๆแล้ว อันนี้คือเขาเรียกว่า QC
ใช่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 
อันนี้สองคนนี้คือ QC
ใช่
ใช่ไหม
ตรวจถ้าไม่ดีก็
จะผ่านหรือไม่ผ่านอยู่ที่สองคนนี้
ด่าสองคนเนี้ย ใช่
อันนี้พอเสร็จปุ๊บก็ไปนี่
ใช่ใช่ไปแพ็คพี่
อ๋อ
ไปแพ็ค
ไปแพ็ค เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูการแพ็คหน่อยนะครับ
มันคือแพ็คเหมือนแพ็คสินค้าเนี่ย เดี๋ยวแพ็คไข่
อันนี้ใช่ไหม
เนี่ย
ยกมา
มีวันที่มีวันผลิตวันหมดอายุ
เสร็จฝาครอบอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
อีกทางนึง นั่นแหละ
ครอบเสร็จแล้ว
เอาสายมาเสียบ เสียบเข้าไปดิพี่เสียบเองเลย
เสียบไหนอ่ะ
นี่เสียบฝั่งนี้เสียบเข้าไปร่องเนี้ย เสียบเข้าไปไม่ใช่ร่องนั้นเสียบเข้าไปแบบนี้
อ๋อ <laughs> อะไรที่เป็นรูผมก็เสียบหมด
เนี่ยเสียบไปเงี้ย
เอาก็ไม่รู้ไม่ถนัด เฮ้ยมันไม่ตรง
เรียบร้อยเบี้ยว
อ๋อ
เบี้ยวดิ มือแบบสมัครเล่นดิเบี้ยวดิ
อ๋อ
มันก็จะล็อกเลยมันจะเชื่อมเลยแล้วก็เสียบอีกอันนึงเข้าไปเอาลองนี้พี่ลองนี้
อ๋อ นี่เดี๋ยวดู อ้าว
อ้าว หมด
หมด โอ้โหแล้วก็บอกว่าผม
จบที่เราเบาที่สุดหมด
อย่างกับผมแบบไปทำแบบมันหมดนะอันนี้พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะยกมาวาง
ถูกต้องติดวันที่วันผลิตต้องรู้ด้วยว่าไปวันที่อะไรหมดอายุวันที่เท่าไหร่ใช่แล้วเราก็นำไปขึ้นรถ
คือจะเอาขึ้นรถแล้วเหรอ
ใช่เอาขึ้นรถไปส่งตามตลาดตามห้าง
เอาแล้วอันนี้ก็คือที่คัด
คัดเหมือนกันในเครื่องเล็ก
พอเสร็จปุ๊บเอาขึ้นใครเป็นคนเอาขึ้นอ่ะ
ลูกน้องเข็นขึ้นเลย
เข็นขึ้นเลยแล้วมันไม่แตกเหรอ
เนี่ยเข็นขึ้นไปบนเนี่ยไม่แตกเข็นขึ้นไปเนี่ย เข็นเนี่ยเข็นแล้วเข็นขึ้นไปนะพี่ต้องกดให้ต้องเป็นนะต้องกดแผงกดฝาไว้แล้วก็เข็นขึ้นไปเนี่ยเข็นขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ไปใส่รถเลยเนี่ย
นี่เหรอ อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วก็ไปเรียง
ใช่ผมทำเป็นหมดอะทำเป็นยันขายอะ
ข้างบนอีกทีนึง
ใช่ใช่
อ๋ออ้าวแล้วเวลาเดินทางแล้วถ้าเกิดมันแตกทำไงอ่ะ
เราก็มีสแปร์ไปเปลี่ยนไม่แตกหรอกมันเป็นรถมันทำมาแบบมันไม่โยกไปไหนแล้วพี่
แล้วแบบถ้าเกิดตกหลุมแรงๆอะไรอย่างนี้มีผลไหม
นิดหน่อยพี่ไม่มีแตกขนาดนั้นหรอกมันอยู่ในแผงอยู่แล้วพี่
แล้วอันนี้ก็คือพอเสร็จปุ๊บก็เอาไปส่ง
ถูกต้อง
เหนื่อยไหมวันหนึ่ง
เหนื่อยดิพอจะได้ตังค์ไม่เหนื่อยได้เหรอ
และอย่างเงี้ยผมถามนิดนึงเอาไปเนี่ยเราเก็บตังค์เขาเลยไหม
อันนี้มันเป็นแผงเราเองพี่
อ๋อแล้วถ้าเกิดไม่ใช่
สมมติว่าผมมาจ้างพี่ผมมาไปเปิดแผงที่ตลาดแห่งหนึ่งแล้วผมก็จ้างพี่ไปขายพี่กินเปอร์เซ็นต์ผมกินเงินเดือนกินเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
เงินก็ต้องส่งกลับมา
อ๋อ
เป็นแบบรอบๆ
แล้วถ้าเกิดคนสั่งอ่ะสมมุติว่าผมเป็น dealer อยู่จังหวัดนี้ผมว่าเอ้ย
เก็บตังค์เลยเก็บตังค์เลย
เก็บเลยเหรอ
ถูกต้อง
ไม่มี
นอกจากว่าที่นั่นๆถึงจะมีเครดิตกันที่แบบประจำแล้วนานแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือรู้ใจกันแล้วถึงจะมีเครดิต
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ อ๋อพอเสร็จปุ๊บก็ส่งแล้วไปส่งไข่เองบ้างไหม
เคยตอนลูกน้องก็มีก็ส่งเองลูกน้องแบบลาทันหันหยุดอะ ส่งเองขับเองแต่มีคนยกนะมีหน้าที่ขับอย่างเดียว
อ่า อ๋อ
ใช่
ก็ไปรถ
ขายไข่เองยังเคยไปนั่งขายตามตลาดเลยลูกน้องลาออกแม่งลาออกกระทันหันแม่งหนีออกเนี่ย
เหรอ
ผมก็ไปนั่งขายไข่เองอะไรเอง
อ๋ออันนี้ก็คือเราได้เห็นแล้วนะว่าวันวันหนึ่งเขาอ่ะมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้สบายอะไรขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่แต่ทุกวันหลักๆคือส่งอาหารไก่ไองานอื่นน่ะมันจะมาก็แบบต่อเมื่อแบบปั๊มน้ำแล้วไก่พังผมต้องเป็นคนซ่อมอะไรที่มันยากๆอ่ะจริงอะไรที่มันยากๆผมทำเองอะไรที่มันง่ายๆผมให้คนอื่นเขาทำไป
จริงไหมเนี่ย เหรอ
ใช่
โอ้โหเอา
พ่อสอนไม่หมดแต่ก่อนที่พ่อคนทำตอนหลังพ่อสอนผมเป็นหมดพ่อก็สบายแล้ว
พาไปดูบ้านหน่อยได้ไหมอยากเห็นอ่ะ
ได้โอ้โหบ้านรกดิ
เออ ต้องพาไปดูรอบๆไงอยากรู้ว่าการเป็นอยู่ของเสี่ยยูเป็นยังไงวะ
ไป นี่
ใช่ป่ะ
พามาดู
เอาไปอันนี้ไม่ต้องขึ้นรถแล้วนะบ้านอยู่แค่นี้เอง
ใช่
นี่ใช่ไหม
ไหน
รถคุณจอดอยู่ในนี้ใช่ไหม
หมกไว้ในนี้แหละตอนนี้เรากำลังลงนั้นอ่ะที่ผมบอกอ่ะลงนั้นอ่ะผมจะสร้างเป็นห้องจอดรถห้องโชว์เสื้อห้องอะไรทักอย่างแบบรับแขกรับรองแขกอะไรพวกเนี้ย
ตรงนี้เหรอ ขอเข้าไปดูได้ไหม
ได้ครับไปดูรกๆหน่อยนะรถมันอยู่อู่หมดอยู่แค่นี้แหละอยู่ที่บ้านอ่ะมันอยู่อู่พังหมด
ผมขออนุญาต ไม่ใช่นี่คือ นี่ NSR 50อ่ะ
เครื่องร้อยเครื่องนอกอ่ะเครื่องอาพิเลียเครื่องตัว 200,000 กว่าบาทเนี่ย
โอ้โห คุณเอามาจอดไว้อย่างนี้นะ
ใช่หมกไว้
ปาดเหงื่อเลย ถ้าว่าไปมันก็ทำอยู่ดีอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะอันนี้คือรถที่ใช้ได้ ถึงมาจอดไว้
อันนี้คือรถที่ใช้ได้ที่พังคืออยู่อู่หมด
เหรอ
แค่รถที่ใช้ได้
โอ้แต่เข้าตาคันนี้มากเลยนะ
ซื้อมาจากไอ้นี่ไงไบแอมพาย
เอาไปสนามบ้างไหม
เต้สระบุรี
เอาไปสนามบ้างไหม
ยังไม่ได้เอาไปเลยพี่
เอาไปก็ต้องคัดคนขี่หน่อย <laughs> รถวิบากรถสูตรนี่คือนำเข้ามาเอง
เออซื้อผ่าน dealer เหมือนกันพี่
ในไทยไม่มีขายนะฮะต้องนำเข้า
ไม่ใช่ไม่มีขายสเปคอเมริกาเนี่ย
นี่รถไฟฟ้า
ใช่รถไฟฟ้า
โอ้อะไรแต่ละคันโอ้โหมีมอเตอร์คอมโบด้วย
ใช่หมกไว้
อันนี้หมวกกันน็อกคุณสั่งทำเลยปะเนี่ย
ใช่ลายของเราเอง
ใครเป็นคนทำลายให้เนี่ย
อันนี้ช่างอีท
ช่างอีทที่ทำชุดสีนะ
ใช่ ใช่โอซีช่างอีทอ่ะ
เหรออุ้ยคุณทำได้เนียนขนาดนี้เหรอ
ใช่ ใช่
เป็น limited เลยนะ
หมวกของตัวเอง
เอาเรื่องเหมือนกันนะกว่าจะเดิน กว่าจะขี่มอไซค์
ใช่
เต็มกับฟาร์มคุณเนี่ยบอกได้ว่าพื้นที่บ้านคุณกับฟาร์มคุณตรงเนี้ยกี่ไร่
เกือบ20ป่ะพี่ น่าจะประมาณนั้นนะ
โหผมเชื่อแล้วก็เส้นทางของยูแปดริ้วเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันไม่ได้มาง่ายๆจริงๆ
ใช่ ผมทำงานทุกวันแหละแต่ผมไม่ได้โพสต์ถ้าผมโพสต์นะเต็มหน้าฟีดชาวบ้านเขาหมดอ่ะ ผมเลยเลือกจะโพสต์แต่ที่แบบนำเสนอแต่ที่แบบเรื่องเล่นเรื่องอะไรเงี้ย
ก็เอาจริงๆอะมองแบบไปมองตามไลฟ์สไตล์หรือว่าตามที่โลกโซเชียลที่เสี่ยยูโพสต์ลงไปนะบางทีบางอย่างมันไม่ต้องโพสต์ก็ได้
ใช่
นะครับใครไม่มาเห็นเนี่ยมันไม่รู้หรอกจริงไหม
ใช่ เอามันทุกวัน
ก็ผมถือว่าผมเป็นสื่อกลางแล้วกันนะที่จะนำเสนอเรื่องราวแบบว่าเฮ้ยเสี่ยยูก็ทำงานนะ <laughs> ไม่ใช่แบบว่า ไม่แบบว่ารวยอย่างเดียวแล้วไม่ทำงานใช่ไหมก็ต้องทำงานนะ
ใช่ทำ ใช่
ไม่งั้น
ยังไม่รวยลูก ยังไม่รวยยังไม่รวย
ยังไม่รวยนี่คุณแม่บอก
แม่บอก
ยังมีหนี้อยู่ลูก
ยังไม่รวย จริงป่ะแม่
เพิ่งไปกู้มา20 ล้าน20 กว่าล้าน
ที่ทำข้างหน้าเนี่ยเหรอครับ
ใช่
โรงงานเนี่ยทำเทคอนกรีตอะไรตาอะไร10 ล้านลูก
ครับ
ธรรมดาแม่ไม่มีหนี้ แม่มาเจอโควิดแล้วแม่สร้างฟาร์มสามปลูกเล้าไก่ให้เจ้ายูเขาน่ะ5
ครับ
หลังหมดไป16 ล้านใช้เงินน่ะ
บิชาจะบุตรจริงๆ
โอนแล้วด้วยนะ
ฮะ
โอนแล้วนะ
โอ้แล้วเหรอ
โอ้พ่อแม่ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
โอ้โห
ที่200 ไร่โอนหมดแล้ว
แม่มีลูกหลานผู้หญิงอีกไหมฮะ <laughs> ผมนี่ขยันมากเลยนะแม่ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่เปิดฟาร์มให้แล้วก็ขอบคุณเสี่ยยูด้วยนะที่ได้ให้เข้ามาดูว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเสี่ยยูทำอะไรมั่งกว่าจะได้เงินแต่ละบาทนะก็ถ้าชอบ
โอ้
ถ้าชอบ EP นี้นะ
บางครั้งก็ไอ้นี่โอ้
ฝากด้วยสำหรับ EP 2 ของอภิชาติฟาร์มหรือว่าเสี่ยยูแปดริ้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยส่วน EP ต่อไปเนี่ยผมจะไปโผล่ไหนนะติดตามได้ในช่อง IMAX Power 2 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่แชมป์เลือกใช้ แรงจริง ทนจริง แรงดีไม่มีตกต้อง IMAX บล็อกไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน แรงบิด 400 นิวตัน กำลังไฟ 20 โวลต์ 4 แอมป์